สวัสดีครับ เช้าวันนี้ที่อำเภอเกาะช้างนะฮะ รู้สึกว่าบรรยากาศเงียบดีเหลือเกิน สถานให้บริการนักท่องเที่ยวเงียบสงบมาก ตอนนี้ช่วงโควิดมา ทุกอย่างกำลังเซตตัวเองกลับไปที่เดิมครับ ชายหาดนี่ใสสะอาดมากเลยดูสินี่ ขาวชั่วเลย ขาวแบบไม่น่าเชื่อเลย สามสิบห้าวันผ่านมาแล้ว พื้นที่ของอำเภอเกาะช้าง ใสสะอาดมาก ปกติไม่ขาวขนาดนี้นะนะทรายนี่ดูสิ ตอนนี้อยู่ในช่วงไร้มลภาวะเต็มเต็มเลย มีแต่ธรรมชาติล้วนๆ เงียบเหงาหมดโควิดมา ทำยังไงได้เนาะ ทำยังไงได้ สถานการณ์มันต้องเจอเมื่อโควิดมา เกาะช้างก็เหมือนที่อื่นนะครับ เงียบสงบเหมือนกัน ไม่มีนักท่องเที่ยว มีน้อยมาก ไทยเที่ยวไทยก็ยังไม่ได้ รอสถานการณ์โควิดดีขึ้นก่อน ช่วงนี้เป็นช่วงของ ธรรมชาติได้พักฟื้นตัว คนก็ฟัก พักพื้นตัวเหมือนกัน อะไรก็แล้วแต่ ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมา ธรรมชาติก็ต้องเป็นฝ่ายล้าง มนุษย์เป็นผู้ทำลาย ตอนนี้หยุดทำลาย ธรรมชาติก็สร้างสรรค์เซตตัวเองขึ้นมาให้ สวยเหมือนเดิม เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในรอบต่อไป โอเคครับ วันนี้รายการเกาะช้างพาเที่ยวสมชายโสดาได้พามาเที่ยวนะฮะ ชายหาดอำเภอเกาะช้าง เขตบางเบ้านะฮะ ก็เขตบางเบ้านะฟื้นตัวแล้ว สวยใสสะอาดมากเลยครับ อืม <laughs> ใสสะอาดมากเลย โอเคครับ สวัสดีครับ